คนที่เกิดวันพฤหัสบดีห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องการเงินค่อนข้างมีปัญหาค่ะ เรื่องสุขภาพก็เจ็บป่วยหลายที่นะคะ เรื่องความรักอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันกับคู่รักได้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเรื่องไหนดีก็น้อมรับไปเลยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 29 กันยายน 257 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2567 นะคะ ในเรื่องงานค่ะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องงานนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณอาจจะต้องเจอคนค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องงานนะคะ ถ้ามีปัญหาสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองและศรัทธาในตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องงานทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ให้อดทนนะคะ การเงินนะคะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะทำให้คุณอาจจะใช้จ่ายเงินจนเกินไปนะคะ จนเกินตัวนะคะ หรืออาจจะใช้จ่ายอะไรที่แบบเสียน้อยเสียมากนะคะ อย่าไปเซ็นสัญญากับใครนะคะ ระวังจะถูกโกง ถูกหักหลังได้นะคะ อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ถ้าติดสินบนอยู่ ติดคำสาบานให้ไปแก้บนด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพอาจจะมีอาการปวดเอวนะคะ แน่นหน้าอกนะคะ ความดันขึ้นนะคะ สายตามัวมองไม่ค่อยชัดเจน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกระเพาะเรื่องปวดท้องนะคะ ระบบภายในนะคะ แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะคะ ความรักค่ะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องความรักก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณที่จะมีปัญหากันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระมัดระวังอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้นะ เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วเถียงกันนะคะ คุณเป็นคนที่มองการไกลมีภาวะเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ก็ต้องอดทนนะคะ แล้วเดี๋ยวความรักทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปถวายเทียนนะคะ ถวายดอกบัวค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ ถ้าติดสินบนอยู่ ติดคำแก้บน ติดคำสาบานให้รีบไปแก้นะคะ ไหว้ขอพรกับท่านกรมหลวงชุมพรนะคะ เพื่อเสริมดวงนะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ